การขอหนังสือมอบอำนาจ งั้นเริ่มกันที่การเตรียมเอกสาร เพราะมันมี สอง กรณีหลักๆ กรณีแรกคือ ขอหนังสือมอบอำนาจเพื่อยื่นข้อเสนอโครงการ จะมี สี่ อย่างนะครับ หนึ่ง คือประกาศเชิญชวนให้ยื่นข้อเสนอโครงการจากแหล่งทุนนั้นๆ สอง คือขอบเขตการดำเนินงาน หรือที่เรียกกันว่า ที โอ อาร์ สาม ก็คือร่างข้อเสนอโครงการ หรือถ้ามีข้อเสนอด้านราคาด้วยก็แนบมาเลย ถ้ามีฉบับจริงแล้วยิ่งดีครับ สุดท้ายก็เป็นสำเนาบัตรพนักงานมขของผู้ยื่นขอครับผม กรณีที่ สอง ได้รับคัดเลือกแล้ว จะขอเพื่อลงนามในสัญญาโครงการ หนึ่ง คือ ประกาศผลผู้ได้รับคัดเลือก หรือหนังสือเชิญให้ไปลงนามในสัญญา สอง คือข้อเสนอโครงการฉบับที่เรายื่นไปตอนขอทุนนั่นแหละครับ ฉบับเดียวกัน สาม อันนี้สำคัญเหมือนกัน คือข้อมูลรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการ แต่เน้นว่าเฉพาะกรณีที่เป็นบุคลากรภายในคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยกันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะได้ระบุสัดส่วนความรับผิดชอบได้ถูกต้อง
พอเตรียมเอกสารครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือยื่นเรื่องใช่ไหมคะ
เข้าไปที่เว็บไซต์คณะเลยครับ https colon slash slash econ kku ac th slash main หกแปดสองแปด หาเมนูชื่อแบบฟอร์มการขอหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย ก็จะเจอแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเราก่อนเลย ชื่อนามสกุล ทีนี้จุดสำคัญคือตอนแนบไฟล์ครับ ต้องดูให้ดีว่าเราขอเพื่ออะไร ถ้าเราขอยื่นข้อเสนอโครงการ เอกสารที่เราเตรียมไว้ สี่ อย่างเมื่อกี้ ให้แนบในส่วนที่ หนึ่ง นะครับ แนบเสร็จกดหน้าถัดไป แล้วก็กดส่งเรื่องได้เลย ถ้าขอเพื่อลงนามในสัญญา หลังจากกรอกชื่อนามสกุลแล้ว ให้กดหน้าถัดไป ข้ามส่วนที่ หนึ่ง ไปก่อนเลยครับ แล้วค่อยไปแนบเอกสาร สาม อย่างในส่วนที่ สอง แทน พอแนบเสร็จก็กดส่งเหมือนกัน
พอกดส่งเรียบร้อยแล้วยังไงต่อคะ
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยของคณะแล้วครับ ท่านจะรับเรื่องต่อ ดำเนินการจัดเตรียมเอกสารหนังสือมอบอำนาจให้
เราต้องทำอะไรอีกไหมคะ
เจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมาเพื่อนัดหมายให้เราเข้าไปลงนามในเอกสารบางส่วนที่เกี่ยวข้องครับผม
อ๋อ มีส่วนที่เราต้องเซ็นก่อนด้วย
ครับผม หลังจากนั้นเอกสารก็จะเดินทางตามกระบวนการภายในของมหาวิทยาลัยต่อ ก็จะเริ่มจากเสนอผ่านคณบดีหรือรองคณบดีฝ่ายวิจัย แล้วก็ส่งต่อไปยังกองบริหารงานวิจัย จากนั้นก็กลับมาที่ฝ่ายวิจัยอีกที ก่อนจะไปกองบริหารงานกลางเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง แล้วถึงจะเสนอท่านอธิการบดีลงนามเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็เพื่อให้เกิดความรอบคอบนะครับ พอท่านอธิการบดีลงนามเรียบร้อยแล้ว เอกสารฉบับสมบูรณ์ก็จะถูกส่งกลับมาที่คณะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยก็จะแจ้งเราแล้วก็นัดส่งมอบหนังสือมอบอำนาจฉบับจริงให้เราครับ
ทั้งหมดนี้ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะได้เอกสารมา
โดยประมาณ เจ็ด วันทำการครับ
เจ็ด วันทำการ
แต่เอ่อมีข้อแนะนำสำคัญเลยนะครับ คือควรเผื่อเวลาที่ท่านอธิการบดีหรือรองอธิการบดีที่รับผิดชอบ อาจจะติดภารกิจหรือเดินทางไม่อยู่ในช่วงนั้นพอดีนะครับ